สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ พี่เล็กพามาไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาขอพรกับพี่เล็กนะคะ ทุกท่านจ้ะ มาขอพรกับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านจ๋า มาขอพรนะคะ อธิษฐานเอานะคะ ทุกท่านจ๋า พี่เล็กพามาขอพรนะคะ ท่องนะโมสามจบนะคะ ท่องนะโมสามจบ พุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่าน มาไหว้พระขอพรกับพี่เล็กนะคะ ทุกท่านจ๋า คนเยอะค่ะ วันนี้วันหยุดเนาะ วันอาทิตย์นะคะ คนเยอะนะคะทุกท่าน มากราบขอพรนะคะ ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการนะคะ อธิษฐานขอพรนะคะทุกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะคะ มาขอพรกับพี่เล็กนะคะทุกท่าน คนเยอะ มากราบขอพรนะคะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการนะคะ สำเร็จสำเร็จ ทุกประการนะคะทุกท่าน อธิษฐานเอานะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋า ขอให้ FC ทุกท่านจงประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋า